สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกันครับ ช่อง พระเครื่องนะครับ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ ต้องสิงห์บุรีนะครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ วันนี้พอดีมีพระองค์นี้ครับ ในกล่องครับ มี เอฟ ซี ส่งมาให้ครับ ก็อ่ะมาดูกันนะครับ ก่อนกด ก่อนจะรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จปกโพครับ เนื้อใบลานนะครับ หายากนะครับ มีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ เนื้อใบลานนี่ท็อปสุดแล้วครับ ในรุ่นของปกโพครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ นี่ เห็นทองไหมครับ ทองในพิมพ์แบบนี้ต้องมีครับ ล่องยันครับ ความคมของมิติพระครับ หน้าหลวงพ่อครับ ใบโพเด้งๆครับ แบบนี้ครับ ก็วันนี้มีครบสามเนื้อครับ เดี๋ยวเราก็มาเทียบอขอบตัดครับ แล้วก็รายละเอียดพระกันนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายครับ ทั้งสามองค์ครับ ก็อ่ะเดี๋ยวมาลองลงกล้องเนื้อใบลานก่อนดีกว่าครับ นี่ครับมีทองในพิมพ์ครับ เห็นตรง ตรงนี้ไหมครับ นี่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 ประมาณนี้นี่ จะมีชิ้นทองอยู่ครับ นี่ครับทองในพิมพ์ครับ แบบนี้ครับ นี่ด้านข้างนี่ครับ มีแบบนี้แท้เลยครับ จ่ายตังค์ได้เลยนะครับมาซูมดูชิ้นทองนี้ก่อนครับไม่ใช่ชิ้นทองเป็นทองในพิมพ์ครับ นี่เม็ดแดงๆพวกนี้ต้องมีครับ การโพเด้งๆครับ การชัดใบโพเด้งแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดแดงๆพวกนี้ครับ แล้วก็ไข่ขาวๆพวกนี้ครับ มีติดอยู่ในเนื้อพระนะครับ ยิ่งขอบตัดนี่ยิ่งดูง่ายเห็นไหมครับนี่จุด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  สีขาวๆเต็มไปหมดครับ นี่ทองในพิมพ์เห็นไหมครับ อ่ะเนี่ย พอมาชมหน้าหลวงพ่อนะครับ เห็นไหมครับมิติพระมีโดดเด่นชัดเจนครับ ใบหูปากจมูกตาคมๆแบบนี้ครับ อื้อหือ เกศาครับ แน่นๆนะครับ องค์นี้ครบสูตรครับ เนื้อใบลานครับหายากครับ นี่ไล่จากนี้ไปเลยครับ ตัวท็อปนะครับ รองท็อปนะครับ แล้วก็ เนื้อเกสร เป็นเนื้อสุดท้ายครับ ไล่เรียงตามความนิยมครับนี่ มาดูขอบตัดกัน อ้ายมันมองยากนะขอบตัดเนี่ยอ่ะมาดูเนี่ย ผมให้สังเกต เส้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรชี้ก่อนอ่ะพวกกันอยู่นี้ เนี่ยเส้นเนี้ย เส้น บล็อกเนี่ยต้องมีนะครับนี่ก็เห็นจางๆนี่ผมก็พยายามตะแคงดูนะครับ มันไม่ขึ้นครับแต่ว่าอ่ะ ดูเส้นพวกนี้ประกอบด้วยแล้วกันครับเนี่ย ต้องมีเส้นตัดนะครับคมๆแบบนี้ครับ จริงๆเส้นเนี้ย บางองค์ก็ติดชัดนะครับ เอามาดูด้านบนก่อนนี่มีจุกเห็นไหมครับ ทั้งสามองค์หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่แล้วก็มาดูด้านล่างครับ นี่เป็นไง ชัดไหมครับตัวตัดเดียวกันนะครับ วิธีดูง่ายๆครับ อ่ะแล้วก็ดูข้างนี้บ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงครับอ่ะ นี่ ขอบบล็อกนะครับพวกนี้ต้องมีครับ อันนี้ก็มีนะเดี๋ยวผมลองซูมให้ดู เห็นไหมครับ เนื้อใบลานก็มี เนื้อลายก็มีครับ เนื้อเกสรก็มีครับ เส้นตามขอบบล็อกนะครับ สามพิมพ์นี้ครับ ไม่ต้องดูถ้ามีความชินตาครับ ไม่ต้องดูด้านข้างอะไรครับ พระแท้เลยครับ ผมเคยทำวิดีโอสอนไว้แล้วครับ การพระต้อง slope ไม่มีขอบตั้งครับ เห็นไหมครับ ทั้งสามองค์ นี่ slope หมายถึงนี่ มันจะเว้า เว้า เว้า เห็นไหมครับ เว้าพวกนี้ ถ้ามีขอบตั้งขึ้นมาบนนี้ครับ มันไม่ใช่ปกโพปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ ลักษณะดูเบื้องต้นด้านหน้านะครับ แล้วก็จดจำพิมพ์พระจดจำเนื้อนะครับ ทั้งสามองค์ครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับการพิจารณาพระนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอสอนดูพระ แล้วก็พระพกพิมพ์นี้ครับ เป็นพิมพ์นิยมครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ก็สามารถส่งมาตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมจะลงไว้นะครับ ทุกๆช่องทางนะครับ ครับ ก็วันนี้ผมต้องสิงห์บุรีครับ ก็กราบสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ